สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการนานาชาติเรื่องวิทยาการเม็ดดูดความชื้น วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสารนิเทศ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน ทรงเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการนานาชาติเรื่องวิทยาการเม็ดดูดความชื้น ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศนานาชาติ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ศูนย์นวัตกรรมและบริษัทรุ่งเรืองคอนซัลติ้งจำกัดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ในการนี้ทรงฟังการบรรยายพิเศษเรื่อง Drying Beach Technology and Application หรือเทคโนโลยีเม็ดดูดความชื้นและการประยุกต์ใช้ พร้อมทั้งทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับการนำเม็ดดูดความชื้นไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกัน อาทิ การเปรียบเทียบประสิทธิภาพการลดความชื้น ระหว่างเม็ดดูดความชื้นกับวัสดุดูดความชื้นอื่นๆ การใช้เม็ดดูดความชื้นเพื่อลดความชื้นของเมล็ดพันธุ์ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย เก็บรักษาได้นานและคงคุณภาพดี การทำพืชสมุนไพรและเครื่องเทศแห้งด้วยการใช้เม็ดดูดความชื้นเพื่อรักษารสชาติหรือสีให้คงความสด นอกจากนี้ยังได้ทอดพระเนตรผลงานของนักเรียนที่จัดทำโครงงานเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เม็ดดูดความชื้นต่างๆ ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้เพื่อเผยแพร่ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการลดความชื้นของเมล็ดพันธุ์อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ รวมถึงการลดความชื้นของผลผลิตทางการเกษตร เพื่อความปลอดภัยของอาหารและประหยัดพลังงาน
พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระประธานประจำวัดนวมินทราชูทิศเฉลิมพระเกียรติ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระประธานและวัตถุมงคลประจำวัดนวมินทราชูทิศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเรนแฮมนครบอสตันมลรัฐเมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา ซึ่งองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกจัดสร้างขึ้นโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งพระพุทธรูปที่ทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้มีจำนวนสามองค์ประกอบด้วยพระพุทธรูปปางมารวิชัยลักษณะพุทธศิลป์สมัยอู่ทองขนาดหน้าตัก เก้าสิบเก้า นิ้วสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก นิ้วหล่อด้วยโลหะทองผสมปิดทองพระพุทธปฏิมากรปางสมาธิพุทธลักษณะศิลปะสมัยเชียงแสนแกะสลักด้วยหินอ่อนขนาดหน้าตัก แปดสิบสี่ เซนติเมตรสูง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรและพระพุทธรูปปางมารวิชัยลักษณะพุทธศิลป์สมัยสุโขทัยขนาดหน้าตัก แปดสิบสี่ นิ้วสูง หนึ่งร้อยสิบ นิ้วเป็นพระประธานประจำอุโบสถ โดยคณะสงฆ์ไทยที่มาปฏิบัติศาสนกิจและพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริการ่วมกันดำเนินโครงการก่อสร้างวัดและศูนย์วิปัสสนากรรมฐานขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีและทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเมืองเรนแฮมที่สร้างวัดแห่งนี้เป็นเมืองที่ใกล้เมืองเคมบริดจ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพปัจจุบันดำเนินงานก่อสร้างไปแล้วร้อยละหกสิบห้าของโครงการ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังห้องประชุมราชนครินทร์อาคารนครินทร์ศรีสภาการพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขในการประทานรางวัลพยาบาลดีเด่นเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทั้งนี้สภาการพยาบาลและสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดงานวันพยาบาลแห่งชาติขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อสุขอนามัยของประชาชนตลอดพระชนชีพคณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นวันพยาบาลแห่งชาติตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม เป็นต้นมา ในการนี้ได้ประทานรางวัลแก่พยาบาลดีเด่น สิบ ราย และผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงสูง เจ็ด ราย ประทานเกียรติบัตรแก่ผู้แทนหน่วยงานที่ได้รับการรับรองคุณภาพบริการพยาบาลและการผดุงครรภ์ เก้าสิบสอง ราย ประทานวุฒิบัตรแก่พยาบาลผู้มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง และการผดุงครรภ์ สามร้อย ราย พร้อมกันนี้ได้ประทานพระดำรัสความว่าการยกย่องเชิดชูเกียรติพยาบาลผู้มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆแก่สังคมจึงเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเพราะไม่เพียงแต่จะเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พยาบาลเท่านั้นหากยังจะเป็นผลดีต่อวงการวิชาชีพพยาบาลและการสาธารณสุขโดยส่วนรวมด้วย หวังว่าพยาบาลทุกท่านทุกฝ่ายที่ได้รับรางวัลจะถือเป็นเกียรติอันควรแก่การภาคภูมิใจยินดีเป็นกำลังใจในอันที่จะอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่พยาบาลให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างเต็มกำลังสติปัญญาด้วยความตั้งใจขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่มีความรับผิดชอบเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพอันเอื้ออำนวยประโยชน์สุขให้ประชาชนในบ้านเมืองเรามีสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีโดยทั่วกัน ต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเสด็จไปยังพระที่นั่งเทวราชสภารมพระราชวังพญาไทในงานกาล่าดินเนอร์การกุศลซึ่งกลุ่มบริษัทอิเล็กทรอลักซ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการก่อตั้งบริษัท โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและผลงานของบริษัทพร้อมทั้งทอดพระเนตรการแสดงพื้นเมืองของชาวสวีเดนการแสดงแฟชั่นโชว์รวมทั้งการขับร้องเพลงของศิลปินรับเชิญซึ่งรายได้จากการจัดงานจะนำไปสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและซื้อเครื่องดูดฝุ่นให้แก่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดาร หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงช่วยเหลือผู้ประสบมหาวาตภัยแหลมตะลุมพุกในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของเหตุการณ์นายกองเอกดิษฐรวัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิร่วมจัดกิจกรรมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณทรงช่วยเหลือผู้ประสบมหาวาตภัยแหลมตะลุมพุกณหมู่หนึ่งบ้านปลายทรายตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยประกอบพิธีทำบุญเพื่ออุทิศให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า พร้อมมอบสิ่งของพระราชทานเป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรในพื้นที่ หกร้อย ครอบครัว ซึ่งเมื่อ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาพายุโซนร้อนแฮเรียตพัดถล่มทำลายบริเวณแหลมตะลุมพุกทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เก้าร้อย รายบ้านเรือนราษฎรเสียหายจำนวนมาก จากความเสียหายครั้งใหญ่หลวงครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศเชิญชวนให้ผู้มีจิตกุศลบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางสถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิต โดยมีประชาชนทั่วประเทศบริจาคเงินทองและสิ่งของโดยเสด็จพระราชกุศลเป็นจำนวนมาก หลังจากการช่วยเหลือแล้วยังคงเหลือเงินถึงสามล้านบาทจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้จัดตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหก ซึ่งชื่อของมูลนิธิที่พระราชทานมีความหมายว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเป็นการแสดงน้ำพระทัยว่าเวลาทำงานควรจะได้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วย
ผู้แทนพระองค์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นผู้แทนพระองค์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวนห้าร้อยชุดณวัดตาผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยเนื่องจากน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรีเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรในส่วนของอำเภอบ้านโป่งที่เป็นที่ราบลุ่มได้รับผลกระทบพื้นที่การเกษตรเสียหาย สามพันสี่ร้อย ไร่ราษฎรได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้าน
พสกนิกรทุกหมู่เหล่าไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นจำนวนมาก ตลอดวันนี้มีคณะบุคคลจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำแจกันดอกไม้พานพุ่มพวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชพร้อมตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรให้ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานอาทิชมรมผู้สูงอายุเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสมุทรสาครชมรมผู้สูงอายุอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยกรุงเทพมหานครสำนักงานพัฒนาชุมชนตำบลหนองแคจังหวัดสระบุรีข้าราชการตำรวจสำนักงานบุคโลพร้อมคณะแม่บ้านตำรวจปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามพร้อมคณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนในสังกัด ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอท่ายางจังหวัดสระบุรีข้าราชการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาคณะครูและนักเรียนโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสามจังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนคงคารามจังหวัดเพชรบุรีคณะเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตจังหวัดราชบุรีและชาวบ้านจากอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ